ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.4 นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อของการหา ค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูจากหนังสือเรียนในหน้า 142 ได้เลยนะคะนักเรียนดูไปพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ หน้า 142 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะ ในหน้า 142 นักเรียนดูตารางสีฟ้าๆตัวนี้นะคะ มี 30 360 12 12 คูณ10 30 คูณ 12 เท่ากับ 360 ถูกไหม ทีนี้ กลับกันมันก็เหมือนถ้าเราเอา 360 หาร 12 มันก็ได้เท่ากับ30 360 หาร 12 ได้ 30 หรือ 360 หาร 30 ได้ 12 เช่นเดียวกัน มันก็จะมีตัวเลขทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กัน หรือจะ อีกอันนึงเราเอา 30 อยู่ทางด้านซ้ายมือเท่ากับ 360 หารด้วย 12 เช่นเดียวกันนะคะ มี อันเนี้ยเท่ากัน 2 ฝั่งเนี้ยแต่แค่สลับจากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะคะ อันนี้ 12 เท่ากับ 360 หารด้วย 30 นะคะทีนี้จะสังเกตได้ว่า นักเรียนดูนะ จะสังเกตได้ว่าผลคูณของจำนวนนับ 2 จำนวนเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งจาก 2 จำนวน นั้นนะคะ ผลหารที่ได้จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเห็นไหมนักเรียนเรามาดูตัวอย่างนะด้านล่างเลย เขาบอกว่าให้หาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมข้อที่ 1เขาบอกว่าสี่เหลี่ยม ก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ คูณด้วย 52 เท่ากับ 728 วิธีการหาช่องสี่เหลี่ยมก็คือเนื่องจากช่องสี่เหลี่ยม คูณกับ 52 เท่ากับ 728 แสดงว่า ไอช่องสี่เหลี่ยมอันนี้จะเท่ากับ 728 จากตรงนี้มันเป็นหารอยู่ไอจะเป็นคูณอยู่เราก็ย้ายมาเป็นหาร พูดง่ายๆมีความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะความสัมพันธ์นะ คูณก็มาหารหารอะไรหาร 52 แสดงจะได้ว่าอะไรช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 14 เห็นไหมคะ จำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมก็คือ 14 เห็นไหม หรือนักเรียนจะลองเอาตรวจสอบก็ได้เอา 14 ไปคูณกับ 52 มันก็จะได้เท่ากับ 728 ต่อไปเรามาดูข้อ 2 ด้านล่าง 257,845 เท่ากับ 695 คูณด้วยช่องสี่เหลี่ยม เราจะหาช่องสี่เหลี่ยม นะคะ ก็เนื่องจาก 257,845 เท่ากับ 695 คูณด้วยช่องสี่เหลี่ยม แสดงว่า เราย้ายเลยอันนี้เขาย้าย จากคูณมาเป็นหาร ตัวนี้ยังเหมือนเดิม 257,845 หารด้วยเท่าไหร่ 395เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้หารกันจะได้เป็น371เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมก็คือ371เห็นไหมคะในข้อที่2ทีนี้ ในหน้า142นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ 3.13 แบบฝึกหัดที่ 3.13 นะคะ เขาบอกว่า หาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมเขาให้มาว่าช่องสี่เหลี่ยม คูณกับ79เท่ากับ1422เวลาทำวิธีทำ วิธีทำ นะคะ วิธีทำ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะ ก็คืออะไร เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจาก ช่องสี่เหลี่ยมก็คือตัวที่ไม่ทราบค่าคูณด้วย79เท่ากับ1422แสดงว่า สี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมมันคือเท่ากับ1422หารด้วยอะไร79จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ หารกันได้เท่าไหร่ ได้18นะคะหารกันได้18ดังนั้น จำนวน นับ ที่แทน ด้วย ช่องสี่เหลี่ยม คืออะไร คือ18ตอบข้อนี้18นะคะตอบ18เห็นไหมคะในข้อที่1ที่เป็นตัวอย่าง นะคะ ต่อไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างข้อที่3ในแบบฝึกหัดที่ 3.13 วิธีทำ นะคะ ก็คืออะไรเนื่องจาก 56คูณ45เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คูณด้วย24ไอตัวนี้คูณกัน แสดงว่า มันได้เท่าไหร่คูณกัน56คูณ45นักเรียนไปคูณในเศษกระดาษให้เรียบร้อยอ่ะคูณมาแล้วได้ 2,520 ไปคูณมาให้เรียบร้อยนะอ่ะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คูณด้วย24ทีนี้เราจะหาช่องสี่เหลี่ยมทำยังไงคะ เราก็ย้ายตรงนี้จากคูณมาเป็นหาร นะคะ ก็จะได้อะไรจะได้เป็น 2,520 หารด้วย24เท่ากับ เท่าไหร่ ช่องสี่เหลี่ยม หารกันได้เท่าไหร่หารกันคำตอบที่ได้ก็คือ105เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะคะ ดังนั้นจำนวน นับ ที่แทน ด้วย ช่องสี่เหลี่ยมก็คืออะไร105ตอบ อะไร105อ่ะ ในแบบฝึกหัด หน้าที่65แบบฝึกหัดที่ 3.13 ให้นักเรียนทำข้อ2และข้อที่4นะคะครูทำให้ดู2ข้อคือข้อที่1และข้อที่3ให้นักเรียนทำข้อที่2และข้อที่4ต่อไป เรามาขึ้นในเรื่องของสัญลักษณ์ตัวนี้บ้างอ่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่145หนังสือเรียนหน้า145เรามาพิจารณาการหาจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งทำให้37คูณด้วยช่องสี่เหลี่ยม มากกว่า 1,665 และใกล้เคียง 1,665 มากที่สุดอ่ะนักเรียนดู ช่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ยพอมันคูณกับตัวเนี้ยมันต้องมากกว่า 1,665 เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนไอ้เลขที่มันเท่ากับ 1,665 มันคือเลขอะไรอ่ะถ้า37คูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 1,665 ช่องสี่เหลี่ยมก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับอะไรเอา 1,665 ลงมา จากคูณย้ายมาเป็นอะไรหาร ช่องสี่เหลี่ยมก็จะได้45แสดงว่าอะไรแสดงว่า37คูณ45มันได้เท่าไหร่มันได้ 1,665 ทีนี้เขาบอกว่ามันมากกว่าใช่ไหมจำนวนนับที่ อันเนี้ยเนื่องจากจำนวนนับที่มากกว่า45และใกล้เคียง45มากที่สุดก็คืออะไร 46 มากกว่า 45 และใกล้เคียงสุดคือ 46 เราจะตอบ 47 ได้ไหม ก็ได้นะแต่ใกล้เคียงเราเอาใกล้เคียงที่สุดก็คือ 46 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า37 คูณกับ 46 มันมากกว่า 1,665 และใกล้เคียง 1,665 มากที่สุด ดังนั้น จำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือ 46 นะคะข้อนี้ก็เลยตอบ 46 นะคะในข้อนี้ อ่ะ นักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 66 ในหน้าที่ 66อ่ะแบบฝึกหัดที่ 3.14 เขาบอกว่าหาจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมที่ทำให้ผลคูณใกล้เคียงกับ ผลคูณที่กำหนดมากที่สุด ทำยังไง แบบฝึกหัดที่ 3.14 อ่ะครูจะทำข้อที่ 1 ให้ดู ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าไอ้36 คูณอะไรเพื่อแล้วมันได้เท่ากับตัวนี้แล้วเราค่อยมาหาตัวที่มากกว่านะคะวิธีทำนะคะ อ่ะ63ถ้า63คูณ ตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยม เอาเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะเท่ากับ 5,292 ช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็จะเท่ากับเอา 5,292 ตั้งตัวนี้ อันนี้มันคูณอยู่ย้ายมาเป็นหารเท่าไหร่หาร 63 ช่องสี่เหลี่ยมที่ได้คือเท่าไหร่ 84แสดงว่าอะไร แสดงว่า 63 คูณกับ 84 ตัวนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับ 5,292 ถูกไหม มันเท่ากันทีนี้ ดังนั้น อะไร ดังนั้น โจทย์บอกว่ามันทำไมมันต้องมากกว่าใช่ไหมฝั่งนี้มันต้องมากกว่า จะเป็น84ได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นดังนั้น63ต้องคูณอะไรที่มากกว่า84เลขที่มากกว่า84ที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือ85ช่องสี่เหลี่ยมอันนี้คือ85แล้วผลลัพธ์ที่ได้ต้องมากกว่า 5,292 เห็นไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าจำนวนนับ ที่แทน ด้วย ช่องสี่เหลี่ยมคือ 85 ถูกไหมถ้า 84 มันจะเท่ากับ แต่อันนี้มันบอกมากกว่าฝั่งนี้มันมากกว่าเพราะฉะนั้นตัวที่มากกว่า 84 ก็คือ 85 ตอบ ข้อนี้คือ 85 นะคะ ข้อที่แบบฝึกหัดที่ 3.14 ครูทำตัวอย่างให้ดู 1 ข้อนะคะคือข้อที่ 1 ที่เหลือ ให้ทำข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ทำเอง วันนี้ครูให้แบบฝึกหัด ทั้งหมดกี่หน้าคะ2หน้า ทวนนะแบบฝึกหัดที่ 3.13 ข้อ 2 กับข้อ 4 ที่ให้นักเรียนทำนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดที่ 3.14 ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ ที่ให้นักเรียนทำนะ2หน้านะอันนี้ข้อ 2 กับข้อ 4 นะ 3.13 นะข้อ 2 แล้วก็ข้อที่ 4 ครูให้ตัวอย่างข้อ 1 กับข้อ 3 ไว้นะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบาย เนื้อหาแบบฝึกหัด เพียงเท่านี้ค่ะนักเรียนคนไหนสงสัยสามารถสอบถามมาในไลน์ส่วนตัวนะคะ ให้นักเรียนลองทำนะคะแล้วก็ตั้งใจทำด้วยทยอยส่งงานคุณครูด้วยนะคะใครที่ยังไม่เคยส่งนะคะค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ